ชักดาบหนึ่งแสนครั้งแล้วกลายเป็นเทพเจ้าแห่งดาบ ตอนที่ สามสิบถึงสามสิบหก ลมภูเขาพัดผมยาวสีดำขลับของซูเทียนดวงตาของซูเทียนกระพริบและเขาก็ครุ่นคิดต่อไป นี่เป็นครั้งแรกที่เขาใช้ดาบเก้าภัยพิบัติและพลังของมันก็ถือว่าไม่เลว มันฆ่าผู้บ่มเพาะสองคนที่ขั้นแรกของขอบเขตสะพานทองคำภายในไม่กี่วินาที แม้ว่าจะมีพลังบางส่วนจากขอบเขตของซูเทียนอยู่ในนั้นด้วย แต่ดาบเมื่อกี้เพิ่งถูกซูเทียนฟันอย่างไม่ได้ตั้งใจและมันสามารถแสดงพลังเช่นนี้ได้ ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้ว่าดาบเก้าภัยพิบัตินั้นไม่ธรรมดาจริงๆ สำหรับวิชาตรึงการเคลื่อนไหวที่เขาใช้ตอนนี้มันเป็นรางวัลที่เขาได้รับเมื่อเขาชักดาบเมื่อนานมาแล้ว มันสามารถตรึงผู้ที่มีระดับการบ่มเพาะที่ต่ำกว่าตัวเขาเองได้ ข้าไม่กลัวโจรขโมยที่เข้ามาแต่เพื่อป้องกันการรบกวนที่อาจเกิดขึ้นข้าควรทำลายนิกายบูชาพระจันทร์เลย ซูเทียนมีสมาธิจดจ่ออยู่กับความคิดของตนเอง แล้วใช้เจ็ดก้าวเหยียบนภาก้าวไปบนท้องฟ้าในทันที และบินไปยังทิศทางของนิกายบูชาพระจันทร์ ข้าควรกำจัดพวกมันให้เร็ว ครั้งนี้เขาสังหารผู้พิทักษ์ฝ่ายซ้ายและขวาของนิกายบูชาพระจันทร์ เขาจะสร้างความบาดหมางกับนิกายบูชาพระจันทร์ไปจนตาย ผู้นำนิกายบูชาพระจันทร์จะมาหาเขาในไม่ช้าก็เร็ว แทนที่จะเป็นแบบนี้เขาอาจทำลายนิกายบูชาพระจันทร์ล่วงหน้าก่อนเลย เพื่อจบปัญหาที่ไม่รู้จบในอนาคต สำหรับผู้นำนิกายบูชาพระจันทร์เขาไม่ใช่คนที่ทุกคนไม่รู้จักซูเทียนยังเคยได้ยินจากคนอื่นว่าการบ่มเพาะของเขาอยู่ในขั้นกลางของขอบเขตสะพานทองคำซึ่งอยู่ในระดับเดียวกับตัวเขาเอง ซูเทียนกำลังถือดาบเก้าภัยพิบัติซึ่งเป็นอาวุธสำหรับฆ่าที่ยอดเยี่ยมมาก มันมีพลังเหนือธรรมชาติเช่นดาบจี้กำแพงเก้ามังกรเสี้ยวจันทร์ทลายฟ้าและอื่นๆ หากเขายังไม่สามารถฆ่าคนที่อยู่ในขอบเขตเดียวกันได้ เขาก็จะหาที่ดินสำหรับฝังตัวเอง พริบตาเดียว ราวกับว่าหายตัวไปไม่มีใครสังเกตเห็นการจากไปของซูเทียน ทันใดนั้นซูเทียนอยู่ห่างออกไปหลายพันไมล์แล้ว จุดๆๆภายในนิกายดาบฉางเหอ จนถึงตอนนี้ตั้งแต่จ้วงฉางเหอลงไปหาสาวกเกือบพันคน พวกเขาก็กลับมามีสติอีกครั้ง ช่วงเวลาถัดมา นิกายดาบฉางเหอทั้งหมดกำลังเดือด ดาบเดียวดาบเดียว พระเจ้าข้าเห็นอะไร มีคนฆ่าขอบเขตสะพานทองคำด้วยดาบเดียว คนที่ปล่อยดาบเมื่อกี้คือศิษย์ลึกลับของนิกายดาบฉางเหอของเราหรือเปล่า เขาแข็งแกร่งเกินไปแล้ว ถอนหายใจเบาๆแล้วฆ่าด้วยดาบนี่คือท่าทางของเจ้านายงั้นหรือ ฮ่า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 นิกายดาบฉางเหอของเรายังมีคนที่แข็งแกร่งในขอบเขตสะพานทองคำด้วยใช่หรือไม่ ข้าไม่รู้ว่าทำไมแต่ข้ารู้สึกว่าตนเองแข็งแกร่งขึ้นทันที แม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าใครคือเจ้านาย แต่ข้าจันฉีดานขอเรียกท่านว่าผู้ฝึกฝนดาบที่แข็งแกร่งที่สุด ข้าเป็นคนที่เคยสงสัยตัวตนของชายผู้แข็งแกร่งคนนี้มาก่อน ดังนั้นข้าจะไปหาส้วมเพื่อมุดลงไป สาวกของนิกายดาบฉางเหอทุกคนต่างโห่ร้อง ความรู้สึกดีใจที่ได้มีชีวิตรอดหลังจากเหตุการณ์ภัยพิบัติทำให้ใบหน้าของศิษย์ทุกคนยิ้ม ในที่สุดหินที่ห้อยคอก็ร่วงลงมา ในหมู่พวกเขาไข่มุกอันสดใสขององค์หญิงศักดิ์สิทธิ์จ้วงหมิงจูมีดวงตาที่สวยงามคู่หนึ่งซึ่งส่องประกายแวววาว ยิ่งคนหยิ่งยโสมากเท่าไหร่ก็ยิ่งบูชาผู้แข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น จ้วงหมิงจูก็ไม่มีข้อยกเว้น เธอยังคงไม่มั่นใจและยังแข่งขันกับซูเทียน แต่ตอนนี้ความคิดเหล่านี้กลับกลายเป็นความชื่นชมแทน พี่ชายไม่ใช่พี่จริงๆเหรอ เจ้าว่านเอ๋ออยู่ในความงุนงง คราวนี้เธอสังเกตอย่างระมัดระวังและภายใต้การคุกคามของการถูกทำลาย สาวกเกือบทั้งหมดของนิกายทั้งหมดหนีออกไป แต่ซูเทียนยังอยู่แต่ไม่ได้อยู่ที่นี่ เจ้าว่านเอ๋อหายใจออกยาวๆทันใดนั้นก็นึกถึงบางสิ่งและยิ้มอย่างอิสระ ลืมมันไปเถอะมันไม่สำคัญแล้วข้าแค่ต้องรู้ว่าซูเทียนเป็นพี่ชายของข้า จุลภาพ ในห้องโถงใหญ่จ้วงฉางเหอและยอดปรมาจารย์ทั้งเก้าก็หายใจออกยาวๆด้วยใบหน้าที่มีความสุข โดยไม่คาดฝันวิกฤตครั้งนี้จะผ่านพ้นไปได้ด้วยวิธีนี้ ไม่เพียงแต่นิกายของพวกเขาจะไม่เป็นไรแต่พวกเขาไม่กี่คนยังได้รับบางอย่างเมื่อซูเทียนฟันดาบนั้นออกไป ทุกคนพัฒนาขึ้นมากในอาณาจักรแห่งดาบ นี่คือพลังของเจตนาแห่งดาบ สำหรับผู้ที่มีเจตนาแห่งดาบที่แข็งแกร่ง ดาบที่พวกเขาฟันอย่างไม่ใส่ใจหรือแม้แต่รอยดาบจากการฟันล้วนมีหลักวิชาดาบที่แข็งแกร่ง ตราบใดที่ผู้ฝึกฝนดาบไปสังเกตตามระดับความสามารถของแต่ละคนจะมากหรือน้อยก็สามารถได้รับบางสิ่งได้ ด้วยเหตุนี้ผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนจึงเต็มใจที่จะคุกเข่าที่ประตูของนิกายดาบฉางเหอแม้ว่าพวกเขาจะกลายเป็นผู้ดูแลก็ตาม ยิ่งไปกว่านั้นซูเทียนไม่ได้อยู่ในอาณาจักรเจตนาแห่งดาบแต่เป็นเจ้าของหัวใจแห่งดาบขั้นสูงสุด เจ้าหมิง คนที่ทำการเคลื่อนไหวในตอนนี้น่าจะเป็นชายลึกลับจากปีที่แล้วใช่ไหม เจ้าไม่ได้บอกว่าเขาอยู่ในขอบเขตทะเลศักดิ์สิทธิ์หรือ แต่อย่างน้อยที่สุดเขาก็อยู่ตรงกลางของขอบเขตสะพานทองคำแล้ว จ้วงฉางเหอหันศีรษะไปมองเจ้าหมิงและพูดด้วยท่าทางแปลกๆ นี่คือขอบเขตทะเลศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ ขอบเขตทะเลศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าสามารถฆ่าขอบเขตสะพานทองคำทั้งสองด้วยดาบเดียวหรือ เจ้าหมิงพยักหน้าและพูดว่าถูกต้องลมหายใจของดาบในตอนนี้เหมือนกับศิษย์ลึกลับที่ช่วยข้าไว้เมื่อปีที่แล้ว เขาควรจะเป็นคนเดียวกัน เมื่อพูดเช่นนั้นเจ้าหมิงแตะจมูกเขายิ้มอย่างขมขื่นและพูดต่อ เหตุใดศิษย์ลึกลับผู้นี้จึงแข็งแกร่งขึ้นในทันใด มีความเป็นไปได้สองประการ ประการแรกเขาน่าจะซ่อนการบ่มเพาะของเขาไว้เมื่อปีที่แล้ว หรือประการที่สองในเวลาเพียงหนึ่งปีเขาได้เลื่อนขั้นจากขั้นที่แปดของขอบเขตทะเลศักดิ์สิทธิ์ไปยังส่วนกลางของขอบเขตสะพานทองคำอัญญประกาศคู่ หลังจากพูดอย่างนั้นเจ้าหมิงก็ส่ายหัว เขาไม่เชื่อแม้แต่ความเป็นไปได้ประการที่สอง ในหนึ่งปีมันยากมากแล้วที่จะขึ้นสู่ขั้นเก้าของขอบเขตทะเลศักดิ์สิทธิ์จากขั้นแปดของขอบเขตทะเลศักดิ์สิทธิ์ นับประสาอะไรกับส่วนกลางของขอบเขตสะพานทองคำ เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ก็ไม่ต้องไปคิดเกี่ยวกับมัน เอาละเราไม่สามารถคาดเดาสิ่งเหล่านี้ได้ จ้วงฉางเหอโบกมือของเขาอย่างเฉยเมย จากนั้นเหลือบมองไปที่เจ้าหมิงและพูดว่าทำไมเจ้ายังเรียกเขาว่าศิษย์อยู่ล่ะ อ่า เจ้าหมิงผงะเมื่อได้ยินคำพูดนั้นเกาหลังศีรษะและถามด้วยความสับสน แล้วจะให้เรียกว่าอะไร จ้วงฉางเหอสะบัดแขนเสื้อยืดอกและพูดเสียงดังด้วยใบหน้าที่ชอบธรรม ปรมาจารย์บนเส้นทางแห่งการฝึกฝนเป็นอาจารย์ ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วควรจะเรียกเขาว่าผู้อาวุโส เจ้าหมิงพูดไม่ออก เฮ้นั่นไม่ใช่สิ่งที่เจ้าพูดก่อนหน้านี้หรอกหรอ เมื่อเขาอยู่ในขอบเขตทะเลศักดิ์สิทธิ์ที่ต่ำกว่าตัวเอง เจ้าเรียกเขาว่าศิษย์ ตอนนี้เขาอยู่ในขอบเขตสะพานทองคำ ทำไมเจ้าเปลี่ยนชื่อเป็นผู้อาวุโสในทันที นอกจากนี้เสียงของเจ้ามันจะเบากว่านี้ได้ไหม กลัวคนอื่นไม่ได้ยินหรอ เฮทุย หน้าด้าน บนหน้าผาแห่งการสำนึกผิด สถานที่ที่ซูเทียนมักจะนั่งไขว่ห้างเฮตันแมวขาวตัวน้อยนอนอยู่ที่นี่ด้วยใบหน้าขี้เกียจ มือสั้นเนื้อนุ่มฟูสองข้างวางซ้อนกันขึ้นและลงข้างหน้าหัวกลมๆห้อยอยู่บนมือสั้นๆทั้งสองข้างตาของมันมองลงไปและมีเสียงเชียร์และความชื่นชมมากมายสำหรับซูเทียน ต้องบอกว่าแม้ว่าแมวขาวตัวน้อยมันจะโกรธซูเทียนที่เล่นกับร่างกายของเธอเพื่อดูว่าเธอมีพฤติกรรมที่แสดงความเกลียดชังหรือไม่ มันช่างเป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจจริงๆ แต่เธอต้องยอมรับในใจว่าซูเทียนสมควรได้รับเกียรตินี้ เธอเฝ้าดูอย่างช่วยไม่ได้ เมื่อคนอื่นกำลังกินดื่มและสนุกสนานเขากำลังฝึกฝน เมื่อผู้อื่นมีราคาเขากำลังฝึกฝน เมื่อคนอื่นกำลังคุยกับเพื่อนเขากำลังฝึกฝน นอกเหนือจากการแกล้งเธอทุกวันแล้วซูเทียนยังฝึกฝนเกือบตลอดเวลา เขาเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยไร้เพื่อนไร้คู่และปิดทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเอง เหมือนกับพระนักพรตที่เดินคนเดียวในทะเลทราย เขาเดินอย่างเงียบๆโดยไม่พูดอะไรสักคำ จากนั้นเขาก็ปีนขึ้นไปบนภูเขาลูกแล้วลูกเล่าอย่างเงียบๆและแซงหน้าคนแล้วคนเล่า เมื่อพวกเขาตื่นขึ้นมาและมองอีกครั้งซูเทียนก็มาถึงจุดสูงสุดของภูเขาแล้ว ความอุตสาหะแบบนี้ไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไหน แมวขาวน้อยเฮตันพึมพำ ด้วยเหตุผลบางอย่างเมื่อมองไปที่สาวกหลายคนของนิกายดาบฉางเหอซึ่งคาดเดาตัวตนของซูเทียน เธอรู้สึกมืดมนเล็กน้อยในใจของเธอ เธอเป็นพยานเพียงคนเดียวในการเดินทางของซูเทียนที่จะแข็งแกร่งขึ้น พวกเจ้าไม่รู้ว่าเขาเป็นใครใช่ไหม พวกเจ้าไม่รู้หรอกว่าเขาแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างไรใช่ไหม อืมนั่นคือทั้งหมดที่ฉันรู้ แน่นอนว่าแมวขาวตัวน้อยก็ไม่รู้เช่นกัน เธอมักจะเห็นว่าเมื่อซูเทียนดึงดาบของเขา เขาจะทะลวงผ่านขอบเขตได้ เธอสามารถระบุลงไปในความสามารถเท่านั้น แมวขาวตัวน้อยยังคงมองลงไปหลังจากซูเทียนจากไปชั่วคราวและเธอสามารถผ่านเวลาเช่นนี้ไปได้เท่านั้น เมื่อเธอเห็นสาวกหญิงบางคนพูดถึงซูเทียนดวงตาของพวกเธอก็กระพริบราวกับว่าเธอต้องการหาซูเทียนเพื่อแต่งงานกับเขาในทันที เธอขมวดคิ้วทันที ฉันรู้สึกเปรี้ยวในใจอย่างอธิบายไม่ได้ ฉันคิดว่า แฟนๆเหล่านี้มีไว้เพื่ออะไรโอ้ผู้หญิงมันจะส่งผลต่อความเร็วในการชักดาบเท่านั้น จุดๆๆในเวลาเดียวกัน เหนือระดับความสูง ซูเทียนไม่รอช้าใช้เจ็ดก้าวเหยียบนภาเหยียบท้องฟ้า ทุกๆก้าวที่เขาเดินราวกับว่าพื้นดินหดตัวลงหนึ่งนิ้วและพื้นดินใต้เท้าของเขาดูเหมือนจะหดตัวลง ห่างออกไปเพียงก้าวเดียวก็อยู่ห่างออกไปหลายพันไมล์ ในเวลาเพียงสองหรือสามชั่วโมงซูเทียนก็ไปถึงส่วนตะวันออกสุดของตงหวงซึ่งเป็นชายฝั่งทะเลตะวันออก ตามความเข้าใจของเขานี่คือที่ตั้งของนิกายบูชาพระจันทร์ และเมื่อเขามาถึงที่นี่เขาก็ไม่จำเป็นต้องมองหามันเลย แต่ของเงินรูปพระจันทร์เสี้ยวสามอันที่เขาวางไว้ในพื้นที่ของระบบเหมือนนกนางแอ่นกลับสู่รังมันแทบรอไม่ไหวที่จะเคลื่อนไปยังหุบเขาที่อยู่ไม่ไกล เป็นเพียงเพราะมันอยู่ในพื้นที่ของระบบมันทำได้เพียงวิ่งอยู่กับที่โดยไม่หยุด อยู่ที่นั่นใช่ไหม ด้วยแสงวาบในดวงตาของซูเทียนเขาหยิบตะขอเงินรูปพระจันทร์เสี้ยวทั้งสามออกมาโดยตรง และตามคำแนะนำของพวกมันมันพุ่งไปที่หุบเขาอย่างรวดเร็ว ในการต่อสู้ครั้งนี้เขาแค่ต้องการชัยชนะอย่างรวดเร็ว ยิ่งเร็วยิ่งดี จุลภาพ ในหุบเขา นิกายบูชาพระจันทร์ซึ่งอยู่ในพื้นที่รกร้างทางตะวันออกมาระยะหนึ่งก็อยู่ที่นี่ ในเวลานี้ในส่วนลึกของหุบเขาในวังอันมืดมิดที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความมืด ผู้นำนิกายบูชาพระจันทร์นั่งขัดสมาธิถอนหายใจออกมา ข้างหน้าเขามีกรงเหล็กที่แออัด ชาวประมงธรรมดาจากหมู่บ้านชาวประมงใกล้เคียงบางส่วนถูกขังไว้ในกรง หลังจากที่ผู้นำนิกายบูชาพระจันทร์สูดหายใจเข้าลึกๆชาวประมงธรรมดาเหล่านี้ก็ดูเหมือนจะหายใจไม่ออก พวกเขาบีบคอตัวเองมีเส้นเลือดปูดที่หน้าผากและสีหน้าของพวกเขาเจ็บปวดเป็นอย่างมาก กระแสเลือดและแก่นแท้พุ่งเข้าหาผู้นำนิกายบูชาพระจันทร์และเขาดูดมันเข้าไปในท้องเหมือนปลาวาฬตัวยาวดูดน้ำ สำหรับชาวประมงธรรมดาเหล่านี้เนื้อและเลือดของพวกเขาเหี่ยวแห้งในทันทีผิวของพวกเขาเปลี่ยนเป็นสีดำและกลายเป็นซากมัมมี่ คุณภาพของอาหารในเลือดล่าสุดแย่ลงเรื่อยๆ ผู้นำนิกายบูชาพระจันทร์ส่ายศีรษะเล็กน้อย ทันใดนั้นเขาขมวดคิ้วมองไปในระยะไกลแล้วพูดว่า หือลมหายใจของรูปแบบบูชาพระจันทร์เป็นไปได้ไหมว่าชางนายและหมิงเจิ้นกลับมาหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว เมื่อนึกถึงสิ่งนี้รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของผู้นำนิกายบูชาพระจันทร์ แต่แล้วเขาก็ขมวดคิ้วอีกครั้ง เดี๋ยวก่อนลอมาหายใจของรูปแบบบูชาพระจันทร์ถูกต้องแต่ลอมาหายใจของชางนายและหมิงเจิ้นไม่ถูกต้อง คนที่มาไม่ใช่ชางนายและหมิงเจิ้น วินาทีต่อมาเขาลุกขึ้นยืนทันที จุลภาพ ในเวลาเดียวกัน ซูเทียนมาถึงหุบเขาแห่งนี้ภายในเวลาไม่กี่วัน ด้านหน้าทางเข้าของหุบเขามีหินบลูสโตนขนาดใหญ่พร้อมตะขอเงินและภาพวาดเหล็กสลักด้วยลายมือที่คมชัดด้วยตัวอักษรขนาดใหญ่สามตัวที่เขียนว่าบูชาพระจันทร์ นอกจากนี้ยังมีคนสองคนที่ถือกริชยาวและสวมชุดคลุมสีดำซึ่งมีหน้าที่เฝ้าประตู ที่นี่เหรอ ซูเทียนดูมึนงงเล็กน้อย หยุด ใครเข้ามา คนเฝ้าประตูสองคนตะโกนอย่างแหลมคม ซูเทียนมองไปที่พวกเขาสองคนแล้วขมวดคิ้ว กลิ่นเลือดบนร่างของสองคนนี้รุนแรงมาก เขาเกรงว่ามีชีวิตจำนวนมากที่ต้องเปื้อนมือของพวกเขา เพื่อจัดการกับคนประเภทนี้ซูเทียนย่อมไม่เมตตา คนที่จะพาพวกเจ้าลงนรก ซูเทียนเปิดปากของเขาอย่างเฉยเมยและก้าวเข้าไปในหุบเขาด้วยขั้นตอนเดียว ตูม พลังงานดาบที่แหลมคมโผล่ออกมาจากอากาศเบาบาง หมุนวนรอบๆซูเทียนและพุ่งออกไปทันที ด้วยเสียงอู้อี้สาวกสองคนของนิกายบูชาพระจันทร์ล้มลงกับพื้น หลังจากที่ซูเทียนเดินผ่านศพทั้งสอง เลือดก็ไหลออกมาจากคอของพวกเขา พลังงานดาบหมุนวนไปรอบๆและยังคงติดตามซูเทียนไปมันเปิดทางให้ซูเทียน จุลภาพชโย สาวกนิกายบูชาพระจันทร์ที่สวมชุดคลุมสีดำหลั่งไหลออกมาจากส่วนลึกของภูเขาราวกับหนอนสีดำตัวยาวที่มุ่งสังหารซูเทียน ด้วยท่าทางสงบซูเทียนเดินไปข้างหน้าทีละก้าว เส้นพลังงานของดาบควบแน่นรอบตัวเขาโดยอัตโนมัติมันตัดและเคลื่อนที่อย่างอิสระ พับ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 เช่นเดียวกับสายลมพัดคลื่นข้าวสาลี สาวกนิกายบูชาพระจันทร์นับไม่ถ้วนเหล่านี้ล้มลงทีละคน เลือดพุ่งออกมาย้อมภูเขาทั้งภูเขาเป็นสีแดงหยุดนะเจ้ากำลังรนหาที่ตาย ในขณะนี้เสียงดังมาจากส่วนลึกของภูเขาทันทีหลังจากนั้นเขาก็เห็นร่างสูงที่มีผมยุ่งเหยิงและมีรอยพระจันทร์เสี้ยวอยู่ระหว่างคิ้วทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า คนผู้นี้คือผู้นำนิกายบูชาพระจันทร์ก่อนอื่นเขามองไปที่ร่างของสาวกนิกายบูชาพระจันทร์ในหุบเขาจากนั้นหันศีรษะและจ้องมองที่ซูเทียนดวงตาของเขาเป็นสีแดง จิตสังหารสั่นสะท้านถึงขีดสุดตั้งแต่ก่อตั้งนิกายบูชาพระจันทร์นี่เป็นครั้งแรกที่มีคนมาโจมตีนิกายของเขา เจ้าเป็นใครทำไมตะขอเสี้ยวจันทร์สีเงินถึงอยู่ในมือเจ้าหมิงเจิ้นและชางนายอยู่ที่ไหน ผู้นำนิกายบูชาพระจันทร์พูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาเสียงของเขาเหมือนลมหนาวพัดกระดูกของทุกคน นี่คือผู้นำนิกายบูชาพระจันทร์ใช่หรือไม่ซูเทียนเงยหน้าขึ้นและมองไปที่ผู้นำนิกายบูชาพระจันทร์ ร่างกายเต็มไปด้วยพลังมากมายและพลังยังคงอยู่เหนือเขาและการบ่มเพาะน่าจะสูงกว่าเขา แต่มันไม่สูงกว่ามากมันควรจะอยู่ส่วนกลางของขอบเขตสะพานทองคำซึ่งสูงกว่าเขาสองขอบเขต สิ่งนี้ทำให้ซูเทียนรู้สึกโล่งใจเล็กน้อยไม่เป็นไรด้วยความช่วยเหลือของดาบเก้าภัยพิบัติและพลังการฆ่าอันยิ่งใหญ่ของเซี่ยวจันทร์ทลายฟ้าการฆ่าเขาไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่ ถ้าสู้ไม่ได้จริงๆแย่มากที่สุดก็แค่ถอยกลับไป เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ซูเทียนจึงพูดว่าเจ้าเป็นเด็กขี้สงสัยหรือเปล่าช่างมีคำถามมากมายเหลือเกิน ผู้นำนิกายบูชาพระจันทร์ตะคอกอย่างเย็นชาเมื่อเขาได้ยินคำพูดเจ้ามาจากนิกายดาบฉางเหอใช่ไหมเจ้าฆ่าหมิงเจิ้นและชางนายหรือไม่ ยินดีด้วยเจ้าตอบถูกแต่รางวัลคือความตายซูเทียนยิ้มจากนั้นกระโดดขึ้นในทันทีชักดาบออกจากฝักแล้วฟันลงไป อิงขอแสดงความยินดีกับ host ที่ชักดาบครบ เจ็ดพัน ครั้งและได้รับรางวัลเป็นอาวุธวิเศษระดับปฐพีขั้นสูงสุดดาบเก้าภัยพิบัติโครงดาบ เสียงรับรางวัลของระบบดังขึ้นในใจของซูเทียนมีแบบนี้ด้วยหรอ ดวงตาของซูเทียนเป็นประกายและทันใดนั้นเขาก็รู้สึกมีความสุขเล็กน้อย เขาได้รับส่วนหนึ่งของดาบเก้าภัยพิบัติโดยไม่คาดคิด นี่เป็นอีกก้าวที่ห่างไกลจากแผนของซูเทียนที่จะสร้างดาบเก้าภัยพิบัติอย่างสมบูรณ์ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมองดูดาบดังนั้นซูเทียนเพียงแค่มองไปที่โครงดาบในพื้นที่ของระบบจากนั้นก็โจมตีด้วยดาบของเขาต่อไป บูมเมฆแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและพลังงานดาบที่แหลมคมและเย็นเยือกก็พุ่งตรงขึ้นไปบนท้องฟ้า ขอบเขตสะพานทองคำขั้นที่สี่อาวุธวิเศษระดับปฐพีขั้นสูงสุดเจตนาแห่งดาบไม่น่าแปลกใจที่หมิงเจิ้นและชางนายจะตายในมือเจ้าและพวกเขาจะไม่ตายอย่างไม่ยุติธรรม ผู้นำนิกายบูชาพระจันทร์มีสายตาที่ดีและวิเคราะห์ความแข็งแกร่งของซูเทียนได้อย่างรวดเร็ว ดวงตาของเขาค่อยๆเคร่งขรึมเขาไม่ได้กลัวสิ่งเหล่านี้เพียงอย่างเดียว แต่เมื่อรวมกันอยู่ในคนคนเดียวมันช่างน่ากลัวยิ่งนัก แม้ว่าเขาจะอยู่สองขอบเขตที่สูงกว่าซูเทียนแต่เขาก็ต้องระมัดระวัง ราชสีห์ต่อสู้กับกระต่ายด้วยแรงทั้งหมดมันไม่ต้องการที่จะพลิกคว่ำในรางน้ำ ในเวลาเดียวกันเขาเลียริมฝีปากที่ค่อนข้างแตกของเขาความโลภยังคงท่วมท้นอยู่ในใจ การฆ่าคนที่อยู่ข้างหน้าเขาไม่เพียงแต่จะได้รูปแบบบูชาพระจันทร์อันยิ่งใหญ่คืนมาสู่มือของเขาเท่านั้นแต่เขายังจะได้รับอาวุธวิเศษระดับปฐพีขั้นสูงสุดอีกด้วย ในวันธรรมดามันจะคู่ควรกับเจ้าแห่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญเท่านั้นและเป็นไปไม่ได้ที่เขาผู้นำนิกายบูชาพระจันทร์จะหามันได้เป็นเวลาหลายร้อยปี บูมเมื่อเห็นซูเทียนฟันเขาด้วยดาบผู้นำนิกายบูชาพระจันทร์ก็ไหลเวียนออร่าในร่างกายของเขาและกระทืบไปที่ซูเทียน ในมือของเขาวงกลมแสงสีแดงสองวงพุ่งขึ้นและเขาก็ต่อสู้กับซูเทียนในพริบตา ปังปังปังทั้งสองแลกเปลี่ยนมากกว่าสิบกระบวนท่าในทันที ดาบที่กำแพงเก้ามังกรซูเทียนฟาดฟันลงด้วยดาบของเขาระเบิดพลังดาบเก้าลูกออกมาโดยตรงมันพุ่งเข้าหาผู้นำนิกายบูชาพระจันทร์ในทันที พายุแห่งพลังงานดาบที่ทะลวงโลกราวกับพายุทอร์นาโดเก้าลูกทันทีที่มันปรากฏขึ้นมันก็พุ่งตรงไปที่หุบเขาและกวาดต้อนออกไปสิบฟุต นี่คือวิชาดาบแบบไหนผู้นำนิกายบูชาพระจันทร์ตกใจและรีบตะโกนมหาการทำลายล้างศิลปะพระจันทร์สีเลือดชาววัว บูมในพริบตาที่มีผู้นำนิกายบูชาพระจันทร์เป็นศูนย์กลางพระจันทร์สีเลือดที่เหมือนดวงอาทิตย์ดวงโตก็ปรากฏขึ้น พระจันทร์สีเลือดนี้น่ากลัวและมีพลังมากกว่าสิ่งที่ชางนายและหมิงเจิ้นใช้ในนิกายดาบฉางเหอนับสิบเท่า บูมพายุที่ดาบเก้าลูกเข้าปะทะกับพระจันทร์สีเลือดมันทำลายล้างพระจันทร์เต็มดวงขนาดใหญ่ทันทีเหมือนมดแทะเค้ก นั่นคือพลังทั้งหมดแล้วหรอดวงตาของซูเทียนเป็นประกายและเขาใช้เจ็ดเก้าเหยียบนภาเหยียบบนท้องฟ้าราวกับว่าเคลื่อนย้ายและปรากฏตัวเหนือผู้นำนิกายบูชาพระจันทร์ในพริบตาและฟันลงอย่างดุเดือดด้วยดาบของเขา บูม ผู้นำนิกายบูชาพระจันทร์ถูกฟันโดยตรงด้วยดาบนี้และตกลงมาจากอากาศอย่างรวดเร็วเขาตกลงสู่พื้นอย่างแรงและแตกเป็นหลุมขนาดใหญ่ผมของซูเทียนปลิวไสวและเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะต่อสู้หรือทำสงครามล้างผลาญกับผู้นำนิกายบูชาพระจันทร์เขากลับวางแผนที่จะตัดสินใจอย่างรวดเร็วและลงมือครั้งใหญ่เพื่อฆ่าเขาในไม่กี่วินาทีเขาตะโกนด้วยเสียงต่ำดาบเก้าภัยพิบัติมารวมกันในพริบตาโครงดาบถูกนำออกจากพื้นที่ระบบโดยซูเทียนราวกับแม่เหล็กสองอันที่ดึงดูดซึ่งกันและกันโครงดาบและด้ามจับเชื่อมต่อเข้าด้วยกันในทันทีคลิกเสียงเล็กๆดังออกมาทันทีหลังจากนั้นจะเห็นว่าโครงดาบและด้ามจับผสานเป็นหนึ่งเดียวกันโดยสมบูรณ์เวลานี้โครงสร้างมากกว่าครึ่งหนึ่งของด้ามจับทั้งหมดเสร็จสมบูรณ์แล้วดาบเก้าภัยพิบัติในมือของซูเทียนดูเหมือนดาบไร้เงามากขึ้นและหลังจากที่ดาบเก้าภัยพิบัติได้รับโครงดาบจู่ๆลมหายใจของมันก็พุ่งขึ้นและเคลื่อนไปยังอาวุธวิเศษระดับสวรรค์รัศมีแห่งการทำลายล้างค่อยๆเล็ดลอดออกมาจากดาบเก้าภัยพิบัตินั่นคือพลังที่อันเป็นเอกลักษณ์ของอาวุธวิเศษแห่งสวรรค์จุลภาพพับพับรัศมีของดาบเก้าภัยพิบัติเพิ่มขึ้นและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาในเวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจมันก็กระโดดจากอาวุธวิเศษระดับปฐพีขั้นสูงสุดไปสู่ระดับต่ำของระดับสวรรค์ถือดาบเก้าภัยพิบัติไว้ในมือของตนเองเขารู้สึกว่าพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่มีอยู่ในดาบเก้าภัยพิบัตินั้นสูงกว่าเมื่อก่อนหลายสิบเท่าสร้างภาพลวงตาให้ซูเทียนอย่างแผ่วเบาว่าตราบเท่าที่เขาเหวี่ยงดาบท้องฟ้าทั้งหมดจะพังทลายข้าแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้งซูเทียนหลับตาและรู้สึกถึงมันและหัวใจของเขาก็เต็มไปด้วยการรู้แจ้งผู้นำนิกายบูชาพระจันทร์ซึ่งถูกดาบของซูเทียนทุบลงกับพื้นก็ตกตะลึงไปแล้วนิมะดาบนี้มีการอัปเกรดหรือไม่ในวินาทีสุดท้ายมันเป็นอาวุธวิเศษระดับปฐพีขั้นสูงสุดแต่ในชั่วพริบตามันกลายเป็นระดับต่ำของระดับสวรรค์เจ้ากำลังล้อเล่นข้าอยู่หรือเปล่าทันใดนั้นดวงตาของผู้นำนิกายบูชาพระจันทร์ก็เต็มไปด้วยความร้อนที่หาที่เปรียบมิได้อาวุธวิเศษระดับสวรรค์สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นอาวุธวิเศษชั้นยอดที่ใช้ในการระงับโชคในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์โบราณและนิกายอมตะเหล่านั้นแม้แต่ผู้นำแห่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และผู้นำนิกายอมตะก็ไม่ใช้อาวุธวิเศษระดับสวรรค์ต่อสู้กับศัตรูในวันธรรมดาเจ้าหนูในเมื่อเจ้าเดินทางมาจากหลายพันไมล์เพื่อมอบสมบัติระดับสวรรค์ให้กับข้าข้าก็จะให้สมบัติล้ำค่าแก่เจ้าฮ่าฮ่าฮ่าปีศาจจันทราเปิดผู้นำนิกายบูชาพระจันทร์หัวเราะออกมาดังๆและทำท่าทางอย่างรวดเร็วด้วยมือทั้งสองข้างลมหายใจของเขาพุ่งสูงขึ้นไปทั่วร่างกายกล้ามเนื้อของเขาถูกมัดเป็นปมทีละเส้นและเส้นเลือดบนผิวของเขาบิดเป็นเกลียวเหมือนรากต้นไม้ที่น่าสยดสยองดวงตาของเขากลายเป็นสีแดงเขี้ยวแหลมคมและหนาสองอันยื่นออกมาจากปากของเขาและปีกสีดำคู่หนึ่งงอกออกมาจากหลังของเขาในพริบตาผู้นำนิกายบูชาพระจันทร์ก็กลายร่างเป็นปีศาจที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์และนี่คือสถานะที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาบูมผู้นำนิกายบูชาพระจันทร์กระทืบเท้าขวาของเขาอย่างแรงและพุ่งออกไปทันทีเหมือนลูกกระสุนปืนใหญ่กรงเล็บที่ยาวและแหลมคมของเขาฉีกไปทางซูเทียนอย่างโหดเหี้ยมเจ้าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพลังแห่งสวรรค์ซูเทียนค่อยๆลืมตาขึ้นแสงศักดิ์สิทธิ์ฉายผ่านดวงตาของเขาช่วงเวลาถัดไปเสี้ยวจันทร์ทลายฟ้าซูเทียนพ่นคำสี่คำออกจากปากของเขาและฟันเขาด้วยดาบบูมในชั่วพริบตาเหมือนกับบรรพบุรุษแห่งดาบที่เป็นอมตะในสวรรค์ทั้งเก้าเขาผลักประตูนางฟ้าและฟันออกด้วยดาบแสงดาบจันเสี้ยวสีดำที่ยาวเกือบร้อยฟุตถูกฟันออกโดยซูเทียนด้วยดาบเล่มเดียวภายใต้แสงดาบจันเสี้ยวยาวร้อยฟุตท้องฟ้าดูเหมือนจะแยกออกเป็นสองส่วนผู้นำนิกายบูชาพระจันทร์ซึ่งสูงน้อยกว่าสองเมตรมีขนาดเล็กกว่ามดเมื่อมองแวบแรกพับไม่มีการชนหรือส่งเสียงดังแต่อย่างใดภายใต้ดาบนี้ร่างกายและวิญญาณของผู้นำนิกายบูชาพระจันทร์ถูกทำลายอย่างเงียบๆผู้นำนิกายบูชาพระจันทร์ตายแล้วด้วยท่าทางสงบซูเทียนมองลงไปที่หุบเขากระดูกมีความคับแค้นใจเหลือขนานับไม่รู้ว่านิกายบูชาพระจันทร์นี้มีคนตายไปกี่คนแล้วซูเทียนคิดอยู่ครู่หนึ่งและฟาดดาบของเขาอีกครั้งทำลายหุบเขาลงสู่พื้นนิกายบูชาพระจันทร์ซึ่งอาละวาดในพื้นที่รกร้างทางตะวันออกมาระยะหนึ่งได้หายไปแล้วมันจบแล้วด้วยความพึงพอใจเขาพยักหน้าและใส่ดาบกลับเข้าไปในฝักหันหลังและจากไปโดยไม่มอง อุ้ยในทันทีซูเทียนหายไปในท้องฟ้าเป็นจุดสีดำขนาดเล็ก จุลภาพกี่ชั่วโมงต่อมาซูเทียนกลับไปที่นิกายดาบฉางเหอและก้าวเข้าสู่หน้าผาแห่งการสำนึกผิด จนถึงตอนนี้เป็นเพียงครึ่งวันเท่านั้นที่ซูเทียนทำลายนิกายบูชาพระจันทร์ เฮตันหลังจากถูหัวแมวน้อยแล้วซูเทียนก็ถอดหมวกบนหัวออกแล้ววางไว้ข้างๆ จุลภาพในเวลาต่อมาความสงบในอดีตก็กลับคืนมาอีกครั้ง เรื่องของนิกายบูชาพระจันทร์สร้างความตกตะลึงในตงหวงท้ายที่สุดแล้วนิกายบูชาพระจันทร์ไม่ใช่นิกายเล็กๆในพื้นที่รกร้างทางตะวันออก ผู้คนนับไม่ถ้วนคาดเดาว่าใครเป็นคนทำลายนิกายบูชาพระจันทร์ โดยธรรมชาติแล้วไม่มีใครยืนหยัดที่จะยอมรับมันในท้ายที่สุดมีคนรีบไปที่หุบเขาซึ่งเป็นที่ตั้งของนิกายบูชาพระจันทร์สังเกตรอยดาบที่ทิ้งไว้โดยการโจมตีด้วยดาบของซูเทียนอย่างระมัดระวังและสรุปจากสิ่งนี้ว่าเครื่องหมายดาบนั้นมีความจริงของวิถีอันยิ่งใหญ่อย่างน้อยมันก็เป็นอาณาจักรเจตนาแห่งดาบ และผู้ที่เข้าใจเจตนาแห่งดาบในตงหวงมีเพียงปรมาจารย์ดาบเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ในท้ายที่สุดพวกเขาก็อ้างว่าการล่มสลายของนิกายบูชาพระจันทร์เกิดจากความโกรธของปรมาจารย์ดาบบางคนซึ่งดึงดูดให้ปรมาจารย์ดาบทำลายนิกายบูชาพระจันทร์ด้วยดาบเล่มเดียว สิ่งนี้ทำให้พวกเขาถอนหายใจจะต้องมีฝนตกหากท้องฟ้าเป็นบ้าและจะเกิดภัยพิบัติหากผู้คนบ้าคลั่ง แน่นอนว่าสิ่งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเชอเทียนหลังจากที่ซูเทียนกลับไปที่หน้าผาเขายังคงดำเนินเส้นทางแห่งการบ่มเพาะและค่อยๆปีนขึ้นไปสู่ขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ จุลภาพพระอาทิตย์และพระจันทร์เคลื่อนคล้อยและน้ำทะเลก็เปลี่ยนทิศทางไป สายน้ำแห่งกาลเวลาอันยาวไกลจะไม่มีวันหยุดนิ่ง สองปีผ่านไปอย่างเงียบๆนี่เป็นปีที่สี่ของซูเทียนในหน้าผาแห่งการสำนึกผิด บนหน้าผาแห่งการสำนึกผิดซูเทียนถอนหายใจออกมาดวงตาของเขากระพริบอย่างต่อเนื่อง นิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆรู้สึกเหมือนมีบางอย่างขาดหายไปจากขอบเขตศักดิ์สิทธิ์เสมอ ซูเทียนส่ายหัวและลุกขึ้นยืนในช่วงสองปีที่ผ่านมาเขาใช้เวลาหนึ่งปีครึ่งในการยกระดับการบ่มเพาะของเขาจนถึงจุดสูงสุดของขอบเขตสะพานทองคำขั้นที่เก้า แต่ในอีกหกเดือนข้างหน้าไม่ว่าซูเทียนจะฝึกฝนมากเพียงใดและได้รับมากเพียงใดเขาก็ไม่สามารถก้าวหน้าได้และเขาก็ติดอยู่ในคอขวดของขอบเขตสะพานทองคำและขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ สิ่งนี้ทำให้ซูเทียนเข้าใจในที่สุดว่าทำไมมีผู้ยิ่งใหญ่มากมายในขอบเขตสะพานทองคำที่พื้นที่รกร้างทางตะวันออกแต่มีเพียงไม่กี่คนในขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ หากต้องการก้าวเข้าสู่ขอบเขตศักดิ์สิทธิ์มันไม่ใช่สิ่งที่สามารถทำได้ด้วยการบ่มเพาะอีกต่อไป เขาต้องเข้าใจดาวและต้องสร้างโดเมนของตัวเองให้เสร็จก่อน มันไม่ง่ายที่จะเปลี่ยนมนุษย์เป็นนักบุญซูเทียนถอนหายใจเบาๆเขาไม่ท้อแท้เลย ยังมีเวลาอีกยาวไกลในอนาคตดังนั้นจงใช้เวลาของตนเองให้คุ้มค่า ดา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 ในขณะนี้ศิษย์ของนิกายดาบฉางเหอรีบวิ่งมาและตะโกนมาจากระยะไกล ซูเทียนมากับข้าเร็วยอดปรมาจารย์เจ้าหมิงกำลังจะตาย จุลภาพเจ้าหมิงกำลังจะตายเหลือกตาของซูเทียนกระตุกอย่างกระทันหัน จากนั้นเขาก็ตกอยู่ในภวังค์บนภูเขาไม่มีแสงแดดและปีนี้อากาศหนาวจัด ซูเทียนผู้ซึ่งคิดถึงการฝึกฝนอย่างอุตสาหะของเขาตระหนักว่าสามปีผ่านไปแล้วตั้งแต่เขายืดชีวิตให้กับเจ้าหมิงในยอดเขาที่เก้าเป็นเวลาสามปี ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงซูเทียนไม่สามารถบอกความรู้สึกที่เขารู้สึกในใจความรู้สึกบางอย่างผสมปนเปบางอย่างดูเหมือนเป็นอีกวัน ชีวิตนี้มีเก้าในสิบเรื่องที่ไม่น่าพอใจเขาไม่อยากให้วันนี้มาถึงแต่ก็มาตามกำหนดแล้ว โดยไม่รอช้าเขารีบตามศิษย์ไปที่ยอดเขาที่เก้า เมื่อเขามาถึงห้องที่เจ้าหมิงแห่งยอดเขาที่เก้าอยู่ซูเทียนบังเอิญพบกับเจ้าว่านเอ๋อและยอดปรมาจารย์คนอื่นๆที่ออกมาจากห้อง ใบหน้าของจ้วงฉางเหอและยอดปรมาจารย์คนอื่นๆหนักอึ้งและเศร้ามากแม้จะเห็นซูเทียนศิษย์ที่ไม่ค่อยปรากฏตัวจ้วงฉางเหอก็โบกมือเบาๆให้ซูเทียนแล้วพูดว่า ซูเทียนใช่ไหมผู้นำคนนี้ยังจำเจ้าได้รีบไปพบอาจารย์ของเจ้าเร็วเขาต้องการพบเจ้า ขอรับซูเทียนหายใจเข้าลึกๆและเดินเข้าไปในห้องนอน เห็นเตียงโดดเดี่ยวในห้องนอนและมีแสงเทียนสองสามเล่ม เจ้าหมิงถูกคลุมด้วยผ้านวมใบหน้าของเขาซีดเซียวและร่างกายของเขาผอมราวกับเสา ผมของเขาขาวไปหมดแล้วและด้านข้างของแก้มก็จมลึกลงไปเผยให้เห็นโหนกแก้มสูงและส่วนโค้งของคิ้ว ทุกครั้งที่เขาหายใจเขาต้องใช้ความพยายามอย่างมากและเขาได้ยินเสียงหอบมาก อดีตผู้ฝึกฝนดาบผู้ยิ่งใหญ่ที่มีจิตวิญญาณสูงในจุดสูงสุดของขอบเขตทะเลศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่ต่างจากคนชราที่ได้รับความทุกข์ทรมานจากความเจ็บป่วยและกำลังจะตาย เจ้าว่านเอ๋อคุกเข่าข้างเตียงใบหน้าของเธออยู่บนมือของเจ้าหมิงไหล่ของเธอสั่นอย่างต่อเนื่องเนื่องจากการอดกลั้น เมื่อเห็นซูเทียนเข้ามาเจ้าว่านเอ๋อก็กระโจนเข้าสู่อ้อมแขนของซูเทียนและในที่สุดก็ร้องไห้ออกมา พี่ พ่อ พ่อทนไม่ไหวแล้ว ซูเทียนรู้สึกหนักใจเล็กน้อยในใจ และเอื้อมมือไปลูบหลังของเจ้าว่านเอ๋ออย่างอ่อนโยน ในขณะนี้คำปลอบโยนใดๆก็ไม่จำเป็นแล้ว ว่านเอ๋ออย่าเศร้าไปเลยอาแฮมทุกคนต้องตายอยู่แล้วแค่พ่อจากไปเร็วไปหน่อย เจ้าหมิงพยุงตัวเองให้ลุกขึ้นนั่งและพูดในขณะที่ไออย่างรุนแรง ว่านเอ๋อเชื่อฟังเจ้าออกไปก่อนข้ามีเรื่องจะพูดกับเทียนเอ๋อตามลำพัง เจ้าว่านเอ๋อเช็ดน้ำตากัดฟันและพยักหน้าเดินออกไปอย่างไม่เต็มใจและปิดประตูตามหลังเธอ ในห้องนอนเหลือเพียงซูเทียนและเจ้าหมิง ซูเทียนมองไปที่เจ้าหมิงและอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจเบาๆในใจ อาการบาดเจ็บที่เจ้าหมิงประสบในตอนนั้นได้ทำร้ายแหล่งต้นกำเนิดของเขาแล้วและการไม่ได้พักผ่อนที่ดีตลอดหลายปีที่ผ่านมาได้บดขยี้ร่างกายของเขาจนหมดสิ้น แม้ว่าตอนนี้ซูเทียนจะอยู่ที่จุดสูงสุดของขอบเขตสะพานทองคำแต่เขาก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตของเจ้าหมิงกับท้องฟ้าและเปลี่ยนความตายให้เป็นชีวิตได้ ท่านอาจารย์ซูเทียนเปิดปากของเขาต้องการที่จะพูดอะไรบางอย่าง เจ้าหมิงโบกมือเบาๆและพูดว่าเทียนเอ๋อไม่จำเป็นต้องพูดคำปลอบโยนกับข้าข้ารอช่วงเวลานี้มาสิบสามปีในฐานะอาจารย์และข้าได้เตรียมจิตใจมาแล้วมันก็แค่ชีวิตเก่าความแก่ความเจ็บความตายไม่ใช่เรื่องใหญ่ เมื่อเขาพูดคำเหล่านี้ดวงตาของเจ้าหมิงก็สงบเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้สนใจเรื่องชีวิตและความตายแล้ว ซูเทียนไม่ใช่คนหน้าซื่อใจคดเช่นกันเขาพยักหน้าและพูดว่าท่านอาจารย์หากท่านมีคำสั่งหรือความปรารถนาสุดท้ายใดๆข้าจะทำให้ดีที่สุดเพื่อช่วยให้มันบรรลุผลสำเร็จ ที่ข้าใช้ชีวิตเป็นอาจารย์มาทั้งชีวิตข้ามีประสบการณ์ในสิ่งที่ควรต้องเจอแล้วและข้าไม่เสียใจเลยโดยพื้นฐานแล้วข้าได้ทำมันเต็มที่แล้ว เจ้าหมิงส่ายหัวจากนั้นถอนหายใจเบาๆและพูดว่า เทียนเอ๋อเจ้าเติบโตขึ้นมากับข้าตั้งแต่ยังเด็กและเจ้ากับข้าบอกได้ว่าเป็นทั้งอาจารย์และศิษย์แต่แท้จริงแล้วในใจของข้าในฐานะอาจารย์ได้ปฏิบัติกับเจ้าให้เหมือนหลานชายมานานแล้วเมื่ออาจารย์กำลังจะจากไปข้าไม่เหลืออะไรให้เจ้าเลยข้าช่างละอายใจจริงใจจริง คำพูดของอาจารย์นั้นจริงใจมากนั่นเพราะข้าไม่มีเวลาตอบแทนท่านได้เลยและข้าก็รู้สึกละอายใจมากซูเทียนพูดเบาๆ เจ้าหมิงยิ้มเมื่อเขาได้ยินคำพูดและพูดต่อเทียนเอ๋อว่านเอ๋อเป็นสาวไร้เดียงสามาตลอดและเธอเป็นคนที่ก่อปัญหาได้ง่ายหลังจากที่อาจารย์จากไปเธอก็จะอยู่ในโลกนี้คนเดียวไอไอและเจ้าจะเป็นคนเดียวที่เธอสามารถพึ่งพาได้ในฐานะอาจารย์ข้าหวังว่าหลังจากที่ข้าจากไปแล้วเจ้าจะช่วยดูแลว่านเอ๋อสักหน่อย ซูเทียนพยักหน้าและตอบกลับหลังจากได้ยินคำพูดท่านอาจารย์ไม่ต้องกังวลศิษย์น้องว่านเอ๋อได้รับการยกย่องว่าเป็นน้องสาวที่แท้จริงในหัวใจของข้าดังนั้นข้าจะดูแลนางมากกว่านี้ ดีมากในที่สุดก็มีอีกคำถามสำหรับอาจารย์ข้าอยากให้เจ้าบอกอาจารย์มาโดยตรงเจ้าคิดว่ามันโอเคไหม ผิวของเจ้าหมิงซีดเซียวมากขึ้นเรื่อยๆและต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการพูดอะไรสักคำ ซูเทียนคาดเดาอย่างคลุมเครือว่าเจ้าหมิงกำลังจะพูดอะไรและหลังจากคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เขายังคงพูดว่า ท่านอาจารย์ไม่เป็นไรที่จะพูดดีเจ้าหมิงหายใจเข้าลึกๆและพูดช้าๆเทียนเอ๋อข้าอยากจะรู้ในฐานะอาจารย์คนที่ฆ่าเศษซากของนิกายปีศาจเมื่อสามปีก่อนและยืดอายุของข้าเป็นเวลาสามปีและช่วยนิกายดาบฉางเหอที่เกือบถูกทำลายล้างนั่นคือเจ้าเหรอ หลังจากพูดจบเจ้าหมิงก็มองไปที่ซูเทียนด้วยท่าทางที่ซับซ้อน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเขามักจะเดาแบบนี้เสมอ เพียงแค่เขาไม่เคยถามหรืออีกนัยหนึ่งเขากลัวว่าชะตากรรมของซูเทียนจะมีส่วนเกี่ยวข้อง ซูเทียนเงียบหลังจากนั้นครู่หนึ่งภายใต้สายตาที่ซับซ้อนของเจ้าหมิงซูเทียนตอบอย่างนุ่มนวล ข้าเองในขณะนี้เจ้าหมิงได้รับคำตอบแล้วลมหายใจที่เขากลั้นหายใจหายไปในที่สุด ฮ่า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 มีศิษย์แบบนี้ชีวิตนี้พอแล้วเขายิ้มด้วยความโล่งใจ เมื่อมองย้อนกลับไปในชีวิตของเขาเขาไม่ได้มีความสามารถมากเกินไปเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในนิกายดาบฉางเหอและไม่มีอะไรที่ควรค่าแก่การเขียนและจดจำ อย่างไรก็ตามเขาสอนลูกศิษย์ที่ดีเมื่อมีซูเทียนอยู่ใกล้ๆเขาไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเจ้าว่านเอ๋ออีกต่อไป ก็แค่เขารู้สึกเสียใจเล็กน้อยในฐานะอาจารย์เขามองไม่เห็นวันที่ลูกศิษย์ของเขาปกครองโลกอย่างแท้จริงและมีชื่อเสียงที่เลื่องลือ ลืมมันไปเถอะเจ้าหมิงยิ้มอย่างอิสระและจากไป จุลภาพเจ้าหมิงจากไปแล้วนอกจากนี้ยังมีรอยยิ้มที่เป็นอิสระและเรียบง่ายและภาคภูมิใจบนใบหน้าของเขา ความภาคภูมิใจนี้ไม่ใช่เพื่อตัวเขาเองแต่สำหรับซูเทียน ซูเทียนหายใจเข้าลึกๆโค้งคำนับเจ้าหมิงและพูดด้วยเสียงยาว ศิษย์ซูเทียนขอส่งอาจารย์ด้วยความเคารพตลอดทาง ปังปังปังประตูห้องนอนถูกผลักเปิดออกและเจ้าว่านเอ๋อช่วงฉางเหอและยอดปรมาจารย์คนอื่นๆก็เดินเข้ามา พวกเขาเห็นเจ้าหมิงที่จากไปด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา พ่อ เจ้าว่านเอ๋อปิดปากของเธอน้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของเธอ จ้วงฉางเหอเงยหน้าขึ้นและถอนหายใจยาว เท่าเจ้าไปกันเถอะ หลังจากนั้นไม่นาน นิกายดาบฉางเหอทั้งหมดเริ่มยุ่ง กับงานศพสุดอลังการของเจ้าหมิง ในฐานะหนึ่งในผู้ก่อตั้งนิกายดาบฉางเหอ เจ้าหมิงสมควรที่จะเป็นผู้อาวุโสของนิกายดาบฉางเหอ จ้วงฉางเหอพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อจัดงานศพนี้ ในฐานะศิษย์คนเดียวของเจ้าหมิงซูเทียนแต่งตัวไว้ทุกข์ตามธรรมชาติและปกป้องตะเกียงที่เผาไหม้ตลอดเวลา และกระดูกของเจ้าหมิงถูกฝังอยู่บนยอดเขาที่เก้า จิตวิญญาณที่กล้าหาญของเขาจะปกป้องนิกายดาบฉางเหอเสมอ จุลภาพ หลังงานศพ ซูเทียนกลับไปที่หน้าผาแห่งการสำนึกผิด ในอดีตเมื่อเจ้าหมิงยังอยู่ผู้คนพูดถึงเจ้าหมิงเป็นครั้งคราว และจำได้ว่าเจ้าหมิงมีศิษย์เพียงคนเดียวคือซูเทียน เมื่อเจ้าหมิงจากไปซูเทียนก็กลายเป็นบุคคลที่โปร่งใสอย่างสมบูรณ์ในนิกายดาบฉางเหอ และซูเทียนมีความสุขมากเขาทุ่มเททั้งร่างกายและจิตใจเพื่อปีนขึ้นไปบนขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ หลายเดือนผ่านไป วันหนึ่งซูเทียนนั่งไขว่ห้างบนยอดเขาและเปิดแผงส่วนตัวของเขา โฮสซูเทียน นิกาย นิกายดาบฉางเหอ ขอบเขตการเพาะปลูกขอบเขตสะพานทองคำขั้นที่เก้า อาณาจักรแห่งดาบ หัวใจแห่งดาบขั้นสูงสุด สิ่งของ ดาบเก้าภัยพิบัติ ด้ามดาบ โครงดาบ พลังเหนือธรรมชาติ ดาบชี่กำแพงเก้ามังกร เสี้ยวจันทลายฟ้า วิชายับยั้งลมหายใจ เจ็ดเก้าเหยียบนภา ดวงตาแห่งสวรรค์ วิชาตรึงการเคลื่อนไหว เจ็ดสิบสอง วิชาดาบ จำนวนการชักดาบ สองหมื่นห้าพัน ครั้ง โฮสโปรดเริ่มชักดาบยิ่งโฮสชักดาบออกมามากเท่าไหร่ความแข็งแกร่งของโฮสก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น เมื่อใดก็ตามที่โฮสชักดาบตามจำนวนครั้งที่กำหนดระบบจะมอบรางวัลให้ ซูเทียนมองไปที่แผงส่วนบุคคลดวงตาของเขากระพริบ ในช่วงสองปีที่ผ่านมาเขาไม่เพียงแต่ยกระดับการบ่มเพาะของเขาเป็นขั้นที่เก้าของขอบเขตสะพานทองคำเท่านั้น แต่ยังชักดาบออกมา สองหมื่นห้าพัน ครั้งอีกด้วย เพียงแต่เขายังไม่เห็นหนทางที่จะทะลวงผ่านขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ ดูเหมือนว่าโอกาสสำหรับการพัฒนาของข้าไม่ได้อยู่ในนิกายดาบฉางเหอ ซูเทียนพูดพร้อมกับถอนหายใจเขามีการตัดสินใจในใจถึงเวลาออกไปเดินเล่นแล้ว บางทีการออกไปดูแม่น้ำและภูเขาที่ยิ่งใหญ่ในพื้นที่รกร้างทางตะวันออกอาจเป็นประโยชน์สำหรับเขาในการบุกทะลวง เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ซูเทียนให้ศิษย์ที่ดูแลหน้าผาแห่งการสำนึกผิดไปที่ยอดเขาที่เก้าเพื่อเรียกเจ้าว่านเอ๋อ หลังจากนั้นไม่นานเจ้าว่านเอ๋อก็มาถึง ตั้งแต่เจ้าหมิงเสียชีวิตไปเจ้าว่านเอ๋อก็เปลี่ยนไปมาก ไม่ใช่ว่าฐานการบ่มเพาะเปลี่ยนไปมากแต่เป็นอารมณ์ของเธอทั้งหมด เจ้าว่านเอ๋อที่เคยมีชีวิตชีวาและขี้เล่นเธอเย็นชาขึ้นมากและไม่ค่อยคุยกับคนอื่นเอาแต่บ่มเพาะเงียบๆคนเดียวทุกวัน ยกเว้นว่าเธอจะแสดงความไร้เดียงสาต่อหน้าซูเทียน เธอเป็นเหมือนธารน้ำแข็งต่อหน้าสาวกคนอื่นๆ บางทีในสายตาของเจ้าว่านเอ๋อซูเทียนก็เป็นเพียงความอบอุ่นของเธอในโลกนี้แล้ว พี่มองหาฉันอยู่หรือเปล่านี่เค้กถั่วเขียวฉันซื้อให้พี่ เจ้าว่านเอ๋อหยิบกล่องเค้กถั่วเขียวออกมาแล้วส่งให้ซูเทียน นี่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานของเจ้าว่านเอ๋อทุกครั้งที่เธอมา ครั้งนี้ซูเทียนไม่รีบร้อนที่จะกิน หลังจากวางมันลงเขาก็พูดว่าน้องสาวตัวน้อยข้าอาจจะต้องออกไปข้างนอกสักพักหนึ่งเมื่อเร็วๆนี้ดังนั้นข้าจะให้บางสิ่งกับเธอล่วงหน้า อ่ะพี่ชายอยากออกไปข้างนอกเหรอ เจ้าว่านเอ๋อตกตะลึงไปครู่หนึ่ง จากนั้นพูดอย่างชัดเจนว่าใช่มันไม่มีความหมายเลยที่จะอยู่ในนิกายนี้ในตอนนี้ ซูเทียนยิ้มและไม่ได้อธิบายว่าเขาต้องการหาโอกาสในการพัฒนา แต่พลิกมือขวาและชุดเกราะสีทองที่ละเอียดอ่อนก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา ชุดเกราะผ้าไหมสีทองนี้มีขนาดเล็กและสวยงาม มีนกฟีนิกซ์หลากสีเก้าตัวแกะสลักไว้ มันเป็นอาวุธวิเศษระดับปฐพีขั้นต่ำ สร้างขึ้นเป็นพิเศษสำหรับผู้หญิง ว่านเอ๋อใส่สิ่งนี้ไว้ใกล้ตัวของเจ้ามันอาจช่วยชีวิตเจ้าได้ในช่วงเวลาวิกฤต พี่ชายมันมีค่าเกินไป เจ้าว่านเอ๋อใส่หัวของเธออย่างเร่งรีบ เพียงแค่มองดูชุดเกราะผ้าไหมสีทองก็เต็มไปด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์และเธอก็รู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เธอควรมี ว่านเอ๋อข้าบอกให้เจ้ารับเจ้าก็รับไปสิระหว่างข้ากับเจ้าทำไมเจ้าถึงสุภาพขนาดนี้ ซูเทียนขมวดคิ้วและพูดอย่างเข้มขรึม ก็ได้ เจ้าว่านเอ๋อวางมันลงอย่างเคร่งขรึม เมื่อเห็นสิ่งนี้ซูเทียนพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ จากนั้นพลิกมือขวาอีกครั้งและวัตถุสามอย่างปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเขา ดาบยาวสีแดงเม็ดยาและชุดอุปกรณ์ ดาบบินนี้ยังเป็นอาวุธวิเศษระดับปฐพีขั้นต่ำ ชื่อของดาบนี้คือเฟยหงพลังของมันไม่ควรถูกมองข้ามมันสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของเจ้าได้สิบเท่าจงเก็บไว้อย่างปลอดภัย เม็ดยานี้เรียกว่าเม็ดบัวโลหิตเมื่อข้าไม่อยู่หากเจ้าตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิตเจ้าสามารถกลืนเม็ดยานี้ได้เม็ดยานี้สามารถยกระดับการบ่มเพาะพลังของเจ้าให้อยู่ในระดับที่ดีในระยะเวลาอันสั้นแต่ผลข้างเคียงก็ชัดเจนเช่นกันฐานการบ่มเพาะอาจลดลงหากไม่ใช่ทางเลือกสุดท้ายอย่าใช้มันเด็ดขาดสำหรับชุดนี้มียันประสาทสัมผัสอยู่ข้างในหากพบปัญหาใหญ่ที่ไม่สามารถแก้ไขได้ให้บทขยี้ชุดนี้แล้วข้าจะสัมผัสได้โดยธรรมชาติซูเทียนอธิบายการทำงานของรายการเหล่านี้อย่างช้าๆจุลภาพสิ่งเหล่านี้เป็นรางวัลที่ระบบมอบให้เมื่อซูเทียนชักดาบออกมามันไม่มีประโยชน์สำหรับซูเทียนที่จะใช้มันและมันก็ค่อนข้างอ่อนแอแต่มันก็เหมาะสำหรับเจ้าว่านเอ๋ออนาคตของเขาในการออกไปครั้งนี้ไม่แน่นอนเนื่องจากเขาสัญญาว่าจะดูแลเจ้าว่านเอ๋อก่อนที่เจ้าหมิงจะเสียชีวิตเขาย่อมทำให้ดีที่สุดอย่างไรก็ตามเขาไม่ได้บอกเจ้าว่านเอ๋อถึงระดับของสิ่งเหล่านี้ประการแรกเขากลัวว่าเจ้าว่านเอ๋อจะอยู่ภายใต้ความกดดันทางจิตใจมากเกินไปและประการที่สองเขากลัวว่าเจ้าว่านเอ๋อจะเผลอพูดออกไปรู้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีประโยชน์สำหรับซูเทียนแต่ในโลกภายนอกสิ่งของเหล่านี้เป็นสมบัติล้ำค่าที่งั้นฉันจะรับเอาไว้จากบทเรียนก่อนหน้านี้เจ้าว่านเอ๋อไม่หลบหน้าอีกต่อไปและเก็บมันอย่างระมัดระวังว่านเอ๋อข้าขอเตือนเจ้าสิ่งสุดท้ายอย่าแสดงสิ่งเหล่านี้ให้คนอื่นเห็นง่ายๆมิฉะนั้นจะนำไปสู่การต่อสู้ได้ง่ายๆซูเทียนกล่าวอย่างเคร่งขรึมเข้าใจแล้วเจ้าว่านเอ๋อพยักหน้ารับความไว้วางใจจากซูเทียนพี่ใหญ่ท่านกำลังจะไปไหนข้ากำลังวางแผนที่จะออกไปหาประสบการณ์บางอย่างถ้ามีโอกาสข้าจะไปหาท่านฉันหรอหลังจากซูเทียนอธิบายเสร็จเขาก็วางความเคร่งขรึมบนใบหน้าของเขาส่ายหัวและพูดด้วยรอยยิ้มเจ้าไม่จำเป็นต้องมองหาข้าข้าไม่รู้ว่าฉันจะไปที่ไหนเจ้าควรเดินไปรอบๆเองเข้าใจแล้วเจ้าว่านเอ๋อพยักหน้าด้วยความผิดหวังหลังจากที่เจ้าว่านเอ๋อจากไปซูเทียนก็แตะคางของเขาด้วยสิ่งเหล่านี้มันไม่ควรจะเป็นปัญหาใหญ่ในการปกป้องเจ้าว่านเอ๋อแม้ว่าเจ้าว่านเอ๋อจะไม่มีเวลาไปหยิบอุปกรณ์หรือทำพลาดไปมันก็ไม่สำคัญซูเทียนยังทิ้งรอยไว้บนชุดเกราะของเจ้าว่านเอ๋อหากเธอได้รับการโจมตีร้ายแรงเขาจะรู้สึกได้ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนหลังจากทำทั้งหมดนี้แล้วซูเทียนก็มองไปที่เฮตันแมวขาวตัวน้อยและพูดว่าเฮตันเจ้าจะอยู่ที่นี่หรือมากับข้าหลังจากสามปีผ่านไปซูเทียนก็สังเกตเห็นว่าแมวขาวตัวน้อยที่เขาช่วยชีวิตนั้นมีพลังมากแมวขาวตัวน้อยส่ายหัวของตัวเองจากนั้นขดตัวเข้าหากันและเริ่มนอนหลับสนิทเมื่อเห็นสิ่งนี้ซูเทียนก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะหลังจากนั้นซูเทียนก็ฉายแววร่างของเขาเดินออกจากหน้าผาแห่งการสำนึกผิดและรีบไปที่ห้องโถงใหญ่เขาไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการออกไปครั้งนี้ดังนั้นควรรายงานจ้วงฉางเหอจะดีกว่ามิฉะนั้นการหายตัวไปอย่างกระทันหันจะทำให้คนอื่นสงสัยได้ง่ายในขณะที่คิดซูเทียนก็มาถึงห้องโถงใหญ่ในห้องโถงใหญ่ของผู้นำนิกายจ้วงฉางเหอไม่เพียงแต่อยู่ที่นี่เท่านั้นแต่ยังรวมถึงองค์หญิงศักดิ์สิทธิ์จ้วงหมิงจูด้วยเมื่อเห็นซูเทียนเข้ามาจ้วงหมิงจูก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเล็กน้อยเธอดูเหมือนจะไม่เคยเห็นสาวกคนนี้มาก่อนจนกระทั่งจ้วงหมิงจูคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นเวลานานเธอจึงจำได้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ขัดแย้งกับเธอในที่สาธารณะเมื่อไม่กี่ปีก่อนและถูกคุมขังในหน้าผาแห่งการสำนึกผิดและปฏิเสธที่จะออกมาจนถึงตอนนี้ผ่านมาไม่กี่ปีแล้วขอบเขตการปรับแต่งที่ขั้นที่หกเท่านั้นเองเหรอมันไม่มีอะไรคืบหน้าเลยจริงๆจ้วงหมิงจูส่ายหัวของเธอเธอบูชาและเคารพผู้แข็งแกร่งแต่เธอมักจะพูดออกมาเสมอเมื่อต้องรับมือกับผู้อ่อนแอโดยเฉพาะผู้ชายที่ไม่เก่งเท่าเธอซูเทียนได้ยินคำพูดของจ้วงหมิงจูโดยธรรมชาติแต่เขาไม่สนใจที่จะใส่ใจในความคิดของเขาจ้วงหมิงจูเป็นผู้หญิงโง่ที่ไม่เคยถูกตีจากสังคมและปัญญาอ่อนและเขาไม่ต้องการคุยกับเธอเลยด้วยซ้ำสำหรับขอบเขตการปรับแต่งที่ขั้นที่หกของเขามันเป็นการบ่มเพาะของเขาที่จงใจแสดงออกมาดูไม่ขัดตาและเหมาะสมกับพรสวรรค์ของเขาซูเทียนเจ้ามาที่นี่ทำไมเกิดอะไรขึ้นจ้วงฉางเหอถามเขาไม่มีความประทับใจอย่างลึกซึ้งต่อซูเทียนหากเจ้าหมิงไม่ได้เสียชีวิตไปนานแล้วและซูเทียนอยู่ที่นั่นเขาคงเกือบจะลืมเขาไปแล้วเหตุผลหลักคือซูเทียนทำตัวต่ำเกินไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแทบไม่เคยแสดงใบหน้าของเขาในนิกายดาบฉางเหอเลยท่านผู้นำศิษย์คนนี้มีความรู้เชิงลึกเมื่อเร็วๆนี้และต้องการออกไปสัมผัสประสบการณ์และเพิ่มพูนความรู้ของตนเองซูเทียนเปิดปากของเขาเบาๆโดยบอกเหตุผลที่เขาคิดไว้แล้วก่อนที่จ้วงฉางเหอจะพูดจ้วงหมิงจูก็เย้ยหยันและพูดว่า ซูเทียนกับขอบเขตการปรับแต่งชี่ของเจ้าทำไมเจ้ายังอยากออกไปเตร็ดเตร่อยู่รอบๆล่ะเจ้ากำลังออกไปแสวงหาความตายหรือเปล่าข้าแนะนำให้เจ้าวางรากฐานที่มั่นคงในนิกายและมุ่งมั่นที่จะได้รับการเลื่อนขั้นสู่ขอบเขตทะเลศักดิ์สิทธิ์ให้เร็วที่สุดไม่อย่างนั้นเจ้าออกไปตอนนี้มันก็คือการส่งอาหารให้คนอื่น หลังจากพูดจบจ้วงหมิงจูรู้สึกโล่งใจทันทีและความหดหู่ใจที่ขัดแย้งกับซูเทียนต่อหน้าผู้คนนับไม่ถ้วนเมื่อไม่กี่ปีก่อนได้รับการปลดปล่อยอย่างสมบูรณ์ในขณะนี้ หุบปากจ้วงฉางเหอจ้องมองจ้วงหมิงจูและดุว่าใครสอนเจ้าให้พูดจาหยาบคายเจ้าไม่รู้จักมารยาทเลย จ้วงหมิงจูยักไหล่อย่างไม่แยแสแม้ว่าเธอจะหยิ่งผยองต่อผู้อื่นแต่เธอก็ไม่เคยพูดให้ร้ายใคร แต่เมื่อเห็นซูเทียนเธออดไม่ได้ที่จะต้องการกลับไปที่ที่เธอเคยเป็นเมื่อสองสามปีก่อน หลังจากที่จ้วงฉางเหอตำหนิจ้วงหมิงจูเขาก็มองไปที่ซูเทียนและพูดว่าซูเทียนหมิงจูไม่รู้จักมารยาทดังนั้นอย่าเถียงกับเธอเลย หลังจากหยุดชั่วคราวจ้วงฉางเหอก็พึมพำซูเทียนการออกไปด้วยระดับพลังปัจจุบันของเจ้าจะค่อนข้างอันตรายเจ้าคิดจะไปจริงๆหรือเปล่า ฉันคิดเรื่องนี้มานานแล้วซูเทียนตอบอย่างใจเย็น เอาละเจ้าไปได้แล้วถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับเจ้าให้บอกชื่อของนิกายดาบฉางเหอไปผู้บ่มเพาะในขอบเขตทะเลศักดิ์สิทธิ์ยังคงเกรงกลัวเราจ้วงฉางเหอกล่าว เข้าใจแล้วศิษย์ขอลาไปก่อนซูเทียนพยักหน้าหันหลังและจากไป หลังจากที่ซูเทียนจากไปจ้วงฉางเหอจ้องมองจ้วงหมิงจูทันทีและพูดว่าหมิงจูพ่อสอนเจ้าอย่างไรปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพและอย่าถือตัวอหังการเจ้าจะพูดเหมือนตัวเองได้อย่างไรและพูดตรงๆว่าคนอื่นมีการฝึกฝนที่ไม่ดีและกำลังมองหาความตาย โอเคข้ารู้ถ้าไม่ใช่คนคนนั้นซูเทียนที่ขัดแย้งกับข้าในที่สาธารณะเมื่อสี่ปีก่อนเพื่อให้ข้าก้าวลงจากตำแหน่งข้าเลยลงโทษเขา จ้วงหมิงจูพึมพำอย่างเมินเฉยนอกจากนี้เขายังไม่มีพรสวรรค์ในการบ่มเพาะสี่ปีผ่านไปเขายังคงอยู่ในขั้นที่หกของขอบเขตการปรับแต่งชี่มันคืออะไรผู้คนไม่ได้รับอนุญาตให้พูดความจริงหรอถ้าเขาออกไปจริงๆเขาก็คงจะต้องตายแน่นอน ด้านนอกห้องโถงผู้นำนิกายตอนนี้การได้ยินของซูเทียนน่าทึ่งแค่ไหนเขาได้ยินทุกคำที่จ้วงหมิงจูพูดอย่างเป็นธรรมชาติ ฟันแหลมปากแหลมใจร้ายใช้กลอุบายเล็กน้อยลงโทษน้อยลงโทษแรงขึ้นการแสดงออกของซูเทียนนั้นเย็นชาและเขาก็ตบฝ่ามือของเขา บูมในห้องโถงใหญ่จ้วงหมิงจูซึ่งกำลังบ่นเกี่ยวกับซูเทียนทันใดนั้นก็ดูเหมือนจะถูกตบอย่างแรงด้วยการตบที่มองไม่เห็นทั้งร่างของเธอล้มลงกับพื้นฟันหักหลายซี่และแก้มของเธอก็บวมขึ้นสูง จบแล้ว